สวัสดีครับ ผม Extern ศิรวัฒน์ รชุเศรษฐ์นะครับ
Extern วาสิตา ชูโชติรสค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับ appendicitis นะครับ สิ่งที่ได้รับมอบหมายคือเป็น scenario ที่ สาม นะครับ ก็คืออย่างที่เราทราบกันดีว่า gold standard สำหรับการรักษา appendicitis นะครับ คือ appendectomy แต่ว่าการใช้ antibiotic เนี่ยสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ ในการศึกษาของ ห้า April สองพันสิบสอง นะครับ มี Robo Team เนี่ยคือเขาแบบอยากจะรู้ว่าการให้ antibiotic เนี่ยในผู้ป่วย appendicitis เนี่ยคือแทนที่จะเอาคนไข้ไปทำ surgery หรือ appendectomy นะครับแบบมีความปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพหรือเปล่า โดยการศึกษาเนี่ยคือเขามีคนไข้ทั้งหมด เก้าร้อย คนนะครับ และแบ่งเป็น สอง กลุ่มก็คือ antibiotic ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน แล้วก็คนที่ต้องไปผ่าตัดหรือ appendectomy ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบ คนนะครับ โดยเขาพบว่าการที่เขาให้ antibiotic เนี่ยมีอัตราความสำเร็จในระยะเวลาที่ หนึ่ง ปีนะครับที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเทียบกับการผ่าตัดนะครับ อาการให้ antibiotic เนี่ยสามารถลด complication ได้ถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็พบว่ามีคนไข้จำนวนถึงประมาณ หนึ่งใน ห้า ที่ได้รักษาด้วย antibiotic และจะต้องกลับมามีอาการอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในจำนวนนี้ที่มีอาการก็คือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น complicated appendicitis นะครับ แล้วก็เรื่องของการระยะเวลาการนอนโรงพยาบาลนะครับ ถือว่าไม่แตกต่างกันทั้งสองกลุ่มนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดู paper ที่พวกเราไปอ่านมานะครับ เกี่ยวกับเรื่อง antibiotic อันนี้ก็คือเป็น paper มาจากของ JAMA นะครับ เป็นการติดตาม ห้า ปีครับ ของการให้ antibiotic ในคนไข้ที่เป็น uncomplicated acute appendicitis นะครับ ก็คือผลเนี่ยเขาเอาคนไข้ทั้งหมดอะห้าร้อยสามสิบ คน แบ่งเป็น สอง กลุ่ม ก็คือจะให้ทำ appendectomy กับ antibiotic นะครับ โดยที่ทั้งสองกลุ่มนี้เขาได้แบบแบ่งแล้วก็เหมือนกับควบคุมพวก factor ต่างๆ เช่นพวกอายุหรือว่าเพศ หรือว่า underlying ต่างๆ ให้มีความใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ โดยเขาพบว่าคนที่ได้รับ antibiotic เนี่ยจะต้องกลับมาแบบ recurrent แล้วก็ต้องกลับมาทำ appendectomy เนี่ยในปีแรกถึง เจ็ดสิบ คนนะครับ แล้วก็มีอีก สามสิบ คนที่เมื่อตามต่อไปในระยะเวลาช่วง หนึ่งถึงห้า ปีที่ต้องมาทำ appendectomy เพิ่มเติมนะครับ จากตอนแรกที่เป็นกลุ่ม antibiotic ครับ แล้วก็เมื่อเราได้ตามการศึกษาไปนะครับ ในคนไข้ที่ได้รับ antibiotic ตอนแรกและเกิดขึ้นซ้ำและต้องได้รับการทำ appendectomy ก็คือมีจำนวนสะสมขึ้นมากเรื่อยๆขึ้นไปจนที่ระยะเวลาของ ห้า ปี ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของการศึกษาใน paper นี้นะครับ ก็คือได้ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องตอนระยะเวลา ห้า ปีเนี่ยคือ overall complication นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย surgical site infection มี incisional hernia abdominal pain และ obstructive symptom นะครับ พบว่าในกลุ่มที่รับ antibiotic เนี่ยคือมี complication ที่น้อยกว่ากลุ่มของ surgery อย่างชัดเจนนะครับ ดังตารางที่ แสดงให้เห็นในหน้านี้นะครับ ในตารางนี้เขาก็จะแสดงถึงการศึกษาที่ระยะ หนึ่ง ปีกับ ห้า ปีนะครับ ถ้าเกิดเห็นตรง antibiotic นะครับ ก็คืออัตราการเกิดที่ หนึ่ง ปีอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ของ surgical อยู่ที่ สิบจุดห้า แต่พอตามที่ระยะ ห้า ปี antibiotic ก็คือ หกจุดห้า แล้วก็ฝั่ง surgical คือ ยี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ ก็คือ antibiotic จะแบบน้อยกว่าทั้งระยะเวลาของช่วงตั้งแต่หนึ่งปี แล้วก็ช่วงที่ ห้า ปี จากการศึกษาใน paper นี้นะครับ ผู้วิจัยเขาก็ได้สรุปว่าการที่แบบ antibiotic นะครับ มี overall complication ที่ต่ำกว่าการทำ surgery นะครับ หรือ appendectomy ทำให้เห็นว่าการใช้ antibiotic เนี่ย treat ด้วยอย่างเดียวนะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีที่จะใช้แทนการผ่าตัดได้นะครับสำหรับคนไข้ที่เป็น uncomplicated acute appendicitis นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีแบบพิจารณาเรื่องของ outcome อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ recurrence นะครับ ที่ของกลุ่ม antibiotic จะมี recurrence ในระยะเวลา ห้า ปีอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ ก็สำหรับ เอ่อเรื่องแรกที่เพื่อนพูดไปนะคะ ก็เป็นงานวิจัยที่สนับสนุนการให้ antibiotic เพื่อรักษาไส้ติ่งอักเสบ แต่ว่าสิ่งที่เราจะมาพูดต่อจากนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่สนับที่สนับสนุนว่าการรักษาไส้ติ่งอักเสบด้วยวิธีเดิมหรือว่าการผ่าตัดเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะคะ ก็มากันที่paper แรกเป็น systematic review ที่เผยแพร่ใน journal ชื่อ Surgeon นะคะ ก็เป็น journal ที่เอ่อใช้กันในสหราชอาณาจักรค่ะ ก็งานวิจัยนี้นะคะ ก็เป็นการเปรียบเทียบว่ายาปฏิชีวนะกับการผ่าตัดเนี่ย อะไรที่ทำให้มีผลการรักษาที่ดีกว่า แล้วก็มีภาวะ complication อย่างเช่น peritonitis สูงกว่าค่ะเอ่อ complication peritonitis เนี่ยก็คือเป็น complication ที่เกิดจากการรักษาล่าช้านะคะ ไม่ใช่ complication ที่เกิดหลังผ่าตัด โดยผลการศึกษาเนี่ยก็พบว่าในจำนวนผู้เข้าร่วม หนึ่งพันสามร้อย คนเนี่ย กลุ่มที่ได้รับการผ่าตัดเนี่ยจะมีประสิทธิภาพการรักษาที่ดีกว่าถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์โดยกลุ่มที่รักษาด้วยการผ่าตัดเนี่ยจะมีโอกาสสำเร็จ เก้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ส่วนกลุ่มที่ให้antibiotic เนี่ยก็มีโอกาสสำเร็จ เจ็ดสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็กลุ่มที่ให้การรักษาด้วยยา antibiotic เนี่ยก็จะมีโอกาสกลับเป็นซ้ำ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนกลุ่มที่ให้ยา antibiotic เนี่ยก็จะมีการพบภาวะ peritonitis เนี่ยสูงกว่ากลุ่มที่รักษาด้วยการผ่าตัดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วน complication อย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นระยะการรักษาตัวในโรงพยาบาลที่นานนะคะ หรือว่า length of hospital stay อะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันค่ะ ส่วนหน้าถัดมานะคะ ก็จะเป็นกราฟที่แสดงให้เห็นว่าเออแสดงให้เห็นถึง outcome ของงานวิจัยนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า treatment efficacy นะคะ แล้วก็เออ peritonitis นะคะ period of sick leave เนี่ย ทุกๆ อันเนี่ยทุกๆ outcome เนี่ยก็คือ favor appendectomy ค่ะ จะมีก็แค่ post intervention complication นะคะ ที่พบได้เท่าๆกันทั้งกลุ่ม antibiotic แล้วก็กลุ่ม appendectomy ก็สรุปได้ว่า เอ่อ เนื่องจากว่ามีผลการรักษาที่ดีแล้วก็มี complication ที่น้อยนะคะ appendectomy เนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้ที่เป็น uncomplicated appendicitis ค่ะ และ paper ที่สองนะคะ ก็เป็น paper ที่เผยแพร่ในวารสาร American Journal of Surgery ค่ะ โดย paper นี้ต่างจาก paper แรกตรงที่เป็นการเปรียบเทียบการผ่าตัดกับการให้ยาปฏิชีวนะชนิดต่างๆ โดยยาปฏิชีวนะที่การงานวิจัยนี้เลือกมาเนี่ย ก็มีทั้ง cephalosporin บวก metronidazole มี beta-lactam beta-lactam บวกเพนิซิลิน แล้วก็เพนิซิลินค่ะ โดยผลการรักษานะคะก็อยู่ในตารางอันนี้นะคะ จะพบว่าการผ่าตัดเนี่ยมี treatment efficacy สูงที่สุดก็คือในช่องสีเทาประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน antibiotic ทุกตัวเนี่ยมีผลการรักษาสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ซึ่งไอตัวที่มีผลการรักษาได้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือตัว beta-lactam บวกเพนิซิลินค่ะ โดย beta-lactam นะคะเป็น antibiotic ที่ให้ผลการรักษาหรือว่า treatment efficacy ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มี complication ต่ำที่สุด ซึ่ง complication ของ beta-lactam เนี่ยก็ต่ำกว่า complication ที่เกิดจากการผ่าตัดซะอีกค่ะ แต่ว่าก็ต้องบอกไว้ตรงนี้นะคะว่า complication ส่วนใหญ่ที่งานวิจัยเนี้ยกล่าวถึงเนี่ยก็ล้วนแต่เป็น complication ที่รักษาได้ทั้งนั้นเลย อย่างเช่น wound infection เป็นต้นค่ะ สำหรับตัว cephalosporin บวก metronidazole นะคะ ถึงแม้ว่าจะให้ผลการรักษาที่ไม่ดีเท่ากลุ่ม beta-lactam แต่ว่าก็ลดโอกาสการเกิด recurrence ของ appendicitis ได้มากที่สุดค่ะ โดยมีเปอร์เซ็นต์ในการ recurrence เนี่ยน้อยกว่า beta-lactam ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับเรื่องสำหรับเรื่อง recurrence นะคะ งานวิจัยเนี้ยไม่ได้เอ่อไม่ได้สำรวจเรื่องการ recurrence ในกรณีที่ผู้ป่วยได้รับการผ่าตัด เพราะเขาถือว่าการผ่าตัดเนี่ยก็เป็นการ remove ไส้ติ่งออกไปแล้ว แต่ว่าในกลุ่ม antibiotic ทั้งหมดเนี่ยก็มีโอกาสในการเกิดไส้ติ่งอักเสบกลับเป็นซ้ำหรือว่า overall recurrence เนี่ยประมาณ สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยสรุปนะคะ งานวิจัยเนี้ยก็คือบอกว่า appendectomy เนี่ยก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีมากกว่าการให้ antibiotic นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีกรณีที่ผู้ป่วยมีข้อห้ามในการผ่าตัดเนี่ยก็อาจจะใช้ antibiotic ได้ โดยสูตรของการใช้ beta-lactam เนี่ยจะมีหรือไม่มีเพนิซิลินก็ให้ผลการรักษาที่ดีทั้งนั้นค่ะ โดยผู้วิจัยนะคะก็ยังกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าการเลือก antibiotic แต่ละตัวเนี่ยก็มี risk แล้วก็ benefit ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็ควรจะให้ข้อมูลกับคนไข้ร่วมตัดสินใจด้วยค่ะ
สำหรับคำถามข้อที่สองนะครับ ที่ถามว่าเราสามารถรักษาผู้ป่วยไส้ติ่งอักเสบโดยใช้ยาปฏิชีวนะได้หรือไม่ อันนี้เราก็ต้องดูก่อนว่าไส้ติ่งอักเสบ appendicitis ของผู้ป่วยเนี่ยคือเป็นพวกแบบ rupture appendicitis หรือว่าเป็นแบบ complicated อะไรที่แบบมีแบบ indication สำหรับการทำ appendectomy หรือการผ่าตัดหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมี condition พวกนั้นยังยังไงก็คือต้องใช้การผ่าตัดเป็นการรักษาอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับคนไข้ที่เป็น uncomplicated appendicitis นะครับ เราก็อาจจะสามารถรักษาด้วย ยา antibiotic ได้นะครับ ดังที่มีการศึกษาใน paper นะครับ ว่าแบบสามารถรักษาผู้ป่วยที่เป็น uncomplicated ได้ แต่ว่าก็ต้องพิจารณาถึงเรื่องแบบมีอัตราการ recurrence ที่อย่าง paper แรกกล่าวไว้ว่ามีระยะเวลา ห้า ปีมี recurrence เกิดขึ้นมาถึง สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยก็คือเราต้องแจ้งกับผู้ป่วยนะครับ ถึงแบบข้อดีแล้วก็ข้อเสียของทั้งฝั่งที่เป็น antibiotic แล้วก็ทางฝั่งที่เป็น surgical นะครับ หรือ appendectomy โดยผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นคนตัดสินใจเอง เพราะว่าผู้ป่วยแต่ละคนก็คือมี condition ที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะมี condition บางอย่าง พวก coagulopathy ที่ไม่เหมาะสำหรับการได้รับการทำ appendectomy นะครับ หรือบางคนอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวที่ไม่อยากได้รับการผ่าตัดนะครับ สุดท้ายนี้ทั้งหมดแล้วก็คือขึ้นอยู่กับคนไข้ตัดสินใจครับ ว่าเขาอยากได้แบบไหนมากกว่ากัน แล้วหัวข้อต่อไปก็คือเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการ management appendicitis ในยุคของโควิดนะครับ ก็คือในยุคของโควิดเนี้ย setting ต่างๆ ก็คือจะค่อนข้างแตกต่างกับยุคก่อนหน้า อย่างเช่นพวกการเปิดห้องผ่าตัด operating room ก็จะน้อยลงจำนวนหมอที่มีสำหรับการ service การผ่าตัดก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ ก็มีการศึกษานะครับเกิดขึ้นที่สหราชอาณาจักรนะครับ เกี่ยวกับการแบบ management appendicitis นะครับ ในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งเขามีการระบาดไปก่อนหน้าประเทศของเรานะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการศึกษานะครับ ที่เขาแบบเก็บรวบรวมข้อมูลของคนไข้จากโรงพยาบาลต่างๆ ในสหราชอาณาจักรนะครับ มีคนไข้หมด ห้าร้อย คน แล้วก็ศึกษาติดตามเป็นระยะเวลาทั้งหมด สามสิบ วันนะครับ ซึ่งคนไข้ในกลุ่มนี้ก็คือจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม Harlem Study นะครับ เป็นเฟสที่หนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คือคนไข้จำนวน ห้าร้อย คนเนี่ยคือมาจากทั้งหมดโรงพยาบาล สี่สิบแปด แห่งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ treat แบบ conservatively หรือให้ antibiotic แล้วก็ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเขาจะได้รับการผ่าตัดนะครับ โดยที่ในกลุ่ม antibiotic เนี่ยมี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สุดท้ายก็ต้องไปได้รับการผ่าตัดหรือ appendectomy อยู่ดีนะครับ แล้วก็ในการผ่าตัดเนี่ยคือถ้าเกิดแบ่งเป็นแบบว่า open ธรรมดากับแบบ laparoscopic นะครับ ก็จะมีการทำ laparoscopic อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการทำแบบ open อีก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบ สอง กลุ่มนะครับ ระหว่างกลุ่มที่ได้ antibiotic กับกลุ่มที่ทำ surgical หรือ appendectomy นะครับ เรื่องระยะเวลาการนอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่ได้รับ antibiotic ระยะเวลาโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สอง วันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่ได้รับการผ่าตัดก็จะระยะเวลาเฉลี่ยอยู่ที่ สาม วันนะครับ แล้วก็เมื่อเขาติดตามไปเป็นระยะเวลา สามสิบ วันนะครับ complication เนี่ยที่เขาพบอ่ะก็คือกลุ่ม operative หรือว่ากลุ่มที่เป็นได้รับการผ่าตัดก็คือจะสูงกว่านะครับ โดยที่ทั้งสองกลุ่มนี้ไม่มีใครที่ได้รับ complication ที่ร้ายแรงถึงขนาดเสียชีวิตนะครับ แล้วก็เขาแบบได้ทำทำการ test โควิดด้วยครับสำหรับคนไข้ที่อยู่ในการศึกษานี้ก็คือ test ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนจาก ห้าร้อย คน พบว่ามีคน หก คนที่ผลเป็น positive นะครับ หรือคิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สำหรับสรุปได้ว่า
ในสถานการณ์ที่การผ่าตัดเป็นไปได้ยากอย่างเช่นโควิดนะคะ การรักษาด้วย antibiotic เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้ได้ผลการรักษาที่ดีค่ะ แล้วก็ควรจะนำมาพิจารณาเป็นการรักษา choice แรกนะคะ หรือว่า first line treatment ได้เลย โดยที่จะมีแค่คนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเองที่จะต้องรับการรักษาด้วยการผ่าตัดต่อไปค่ะ แต่ว่าการศึกษา ในฉบับแรกนะคะ ที่เป็น Harem Phase วันนะคะ ก็มีการติดตามคนไข้ไปแค่ สามสิบ วันเท่านั้น ซึ่งอาจจะให้ผลการรักให้ผลการทดลองที่ไม่รอบด้านแล้วก็ไม่ครบถ้วนนะคะ ก็เลยได้มีการจัดทำ Harem Phase ทู นะคะ ก็คือเป็นการติดตามคนไข้กลุ่มเดิมอะค่ะ ในระยะเวลาหลังจากผ่าตัดไปแล้ว หนึ่ง ปี ว่าจะมี complication หรือว่ามีโอกาสการกลับเป็นซ้ำที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่า Harem Phase สองเนี่ยเพิ่งจะเอ่อเพิ่งจะมีการเก็บข้อมูลนะคะ ไปเมื่อต้นเดือนมิถุนายนนี้เองค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ได้มีผลการศึกษามาให้ดูกันในวันนี้ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าการรักษา appendicitis จะเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนในช่วงที่มีการระบาดโควิดค่ะ ก็วันนี้พวกเราสองคนก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เอ่อรับฟังนะคะ แล้วก็หากมีคำถามอะไรก็มาสอบถามพูดคุยกันได้ในคาบเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ